อ๋อครับ ต่อไปครับ
สายยาง ลงแห้งดีเลย
ครับปล่อยลงแล้วไปทั่วบ่อเลยครับ ไปทั่วบ่อเลยเด้อครับ นี่เขามาลงทั้งพี่ครับมันจังเริ่มดีครับทั้งห้องน้ำทั้งพี่ครับ ครับ ยังเริ่มดีครับ พอปล่อยแล้วก็ลอยไปทั่วบ่อเลยครับ
แข่งกินไหม
สนุกไปเปิดสนุก
ใช่ครับ
ไปเปิดนี่ น้ำเอาอีกว่านี่
ครับตอนนี้ปลาก็ยังเหลือหลายนะครับแต่ว่าการถ่ายทำของเรามันก็เต็ม ครับ รู้สึกว่ามันสิเต็ม พื้นที่แล้ว ไฟสัญญาณมันก็เตือนเราก็สิถ่ายทำให้เบิ่งจนกว่ามันสิเต็มนะครับ โดยสรุปแล้วก็คือผมอัดมาเต็มพิกัดอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่ามันไปเอาไกลแล้วก็ ต้อง มาแต่ละเที่ยวนี่ต้องให้คุ้มค่าครับ ต้องให้คุ้มค่า มันจัง ครับคุ้มค่ารถคุ้มค่าน้ำมันครับ มันยังเที่ยวมาได้ครับ เบิ่งปลาครับ ยังแข็งแรงดีครับ
ไปก่อนไปก่อน
เอาครับบาดนี้เอาสิพักแล้วสิเอา น้ำออกอีกก่อนครับ โอเคครับ ครับเคี่ยวอันนี้เอาตัวนี้ออกก่อนครับแต่งดีๆก่อน